สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนสวัสดีสำหรับวันเสาร์ วันเสาร์ที่เท่าไหร่วะ สี่ใช่ไหม สี่พฤษภา นะจบไปสัปดาห์หนึ่ง เนาะเรามาดู สิ่งที่เกิดขึ้น ในตลาดหุ้นไทยแล้วก็ทิศทางที่เราคาดว่ามันจะไปหน่อยเนาะ อืม ก็ โทษทีนะครับ <laughs> คุยไปกินไป อ่ะ มาดู ใน weekly chart ก่อนแล้วกันเนาะสำหรับ เซ็ต ห้าสิบ Index Futures นะครับ ไม่พูดมากทำเพลงนะ มันก็ พอสัปดาห์ที่แล้วเราก็คาดว่ามันจะ sideway มันจะ sideway จริงๆนะ นะ เพราะว่า สัปดาห์ก่อนหน้าเนี่ยมันเป็น buy climax เนาะหลังจากที่มี sell climax ลงมาเนี่ยซึ่งเราคาดว่าเป็นไปได้ที่มันจะเป็น เลขสุดท้าย นะครับเป็น wedge แล้วก็ pattern เนี้ยเป็น expanding triangle ที่เราคุยกันไว้ โดย สัปดาห์นี้เนี่ย Open of Week เราเปิดสัปดาห์ในวันจันทร์ แต่ว่าสัปดาห์นี้ที่ผ่านมาเนี่ยเรามีแค่สี่วัน นะครับบาร์มันไปปิดในวันศุกร์เนี่ยนะ โดยมันปิดเนี่ยสูงกว่า high ของสัปดาห์ที่แล้วคือตรงเนี้ย คือวันพุธที่ยี่สิบสี่เป็น high สัปดาห์ที่แล้ว มันเป็นสัปดาห์ที่แล้วมันเป็น bull breakout เป็น bull spike นะครับโดย <coughs> ปิด ในวันพฤหัสเนี่ยเนาะเอ้ยปิดในวันศุกร์ที่ยี่สิบหก โดยที่มันเป็น มันเปิดตรงนี้ไม่ไม่ให้ดิมันเปิดตรงนี้ มันเป็น bull นะครับ ซึ่งก็เป็น bull spike สั้นๆเนาะ ขึ้นมา test เส้น อี เอ็ม เอ แล้วก็ปิดเนี่ย ใกล้ high แล้วมีหางข้างบนเล็กน้อยนะครับ แสดงถึงว่ามีแรงขายนิดนึง นะครับแล้วสัปดาห์นี้ ที่ผ่านมาเนี้ยมีความพยายามในการ breakout สองครั้งนะครับคือครั้งแรกในวันจันทร์แล้วก็วันอังคาร เนาะจากนั้นก็มี reverse reverse ลงมา แต่เราคาดว่า reverse เนี่ยเป็นแค่ pullback ก็คือ reverse ที่เกิดขึ้นใน ในวันเดียวกันหลังจาก breakout ในวันอังคาร นะช่วง ช่วง หลังจาก breakout แล้วมันมี pullback deep ลงมาเนี่ย ต่อเนื่องมาถึงวันพฤหัสเนี่ยเราคาดว่าชุดเนี้ย ไอหางหางที่เกิดจากด้านบนของวันอังคารกับบาร์ในวันพฤหัสเนี่ยรวมกันเนี่ยเป็น pullback ของ breakout เหนือ high of last week นะ อย่างไรก็ตามเนี่ยมันเป็น tight trading range แล้วก็ มันเป็น bull channel อ่ะ นะบางคนมองไม่ออก ก็ ก็ช่วยช่วยทำให้มองออกนะเป็น bull channel เนี่ยนะ เอ่อไม่ว่าจะเรียกว่า tight trading range bull channel หรืออะไรก็ตามเนี่ยมัน เอาบุ๊กเขาจะเรียกแบบนี้แหละ มันคือ เอ่อ trading range tight trading range ที่ test เส้น อี เอ็ม เอ ใน daily chart เนาะ แล้วก็ เราก็วิเคราะห์โดยรวมๆนี้ก่อนว่า เนื่องจากมันเป็น tight trading range เนี่ยมันก็มีโอกาสนะ ที่ภาพรวมเนี่ย ตลาดจะยัง sideway อีกสักสองสามวันในสัปดาห์หน้าครับ ก่อนที่มันจะมีความพยายามในการ breakout โดยที่ ความพยายามในการ breakout up upside breakout เนี่ยจะมีมากกว่า downside breakout แต่ไม่ได้แปลว่า มันจะมี downside breakout ก่อนไม่ได้ บางทีตลาดแบบนี้ มันมี downside breakout ก่อน โดย sideway อีกสองวันถึงมันเบรกลง นะครับ ถ้ามันเกิดสิ่งนั้นขึ้นเนี่ย เรามองว่าชุดที่เบรกลงมาเนี่ยจะเป็น bear trap นะแล้วตลาดเนี่ยจะกลับขึ้นไปอีกทีหนึ่ง แต่ถ้าตลาดไม่มี deep pullback แล้วตลาดมีเบรกขึ้นไปแล้วรุนแรงนะเบรกสวยๆรุนแรงขึ้นไปเนี่ยโอกาสสูงนะที่ตลาดอาจจะมี break high ตัวเนี้ยวันที่สิบ สิบ April เนี่ย ซึ่งมันจะ break expanding triangle ทั้งก้อนเนี้ย ขึ้นไป นะครับ ถ้ามันเบรกขึ้นไปดีนะ หมายถึงว่าโดยที่ไม่มี deep pullback เนี่ยเราเบรกขึ้นไปเลยเนี่ย มีโอกาสเนาะแม้ว่ามันเบรกขึ้นไปเป็น buy climax แล้วมันจะ pull back อีกรอบเนี่ย มันก็มีโอกาสจะ break high นี้อยู่ดี ตอนนี้ตลาดยังเป็น always in long แต่ว่า probability มันก็อยู่ประมาณสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองนะครับ ไม่ได้เยอะมากนะ นะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูเหตุผลว่าทำไมผมถึงพูดแบบนี้นะครับ การจะดูเหตุผลว่าทำไมผมถึงมองแบบนี้เนี่ย เราต้องไปมองใน smaller time frame นะครับ เราต้องไปมองใน time frame ที่เล็กลง คือ time frame หนึ่งชั่วโมงกับ time frame สิบห้านาที นะครับ เราจะมาเริ่มจาก time frame หนึ่งชั่วโมงก่อนนะครับ เออเดี๋ยวผมบอกก่อนผมจะแปะ ผมไม่ลืมแปะทุกทีเลยนะ เวลา ผมก็พูดพูดไป เนาะ จริงๆนะไอ้ที่เขียนเขียนเนี่ยมัน มันมันมีค่ามากเลยนะผมบอกเลย แต่ผมก็ไม่รู้ว่า ผมเขียนไปแล้วคนอ่านจะ จะเข้าใจที่ผม เขียนไหมนะ อย่างว่าแหละ ผมก็พูดมาหลายครั้งแล้ว มันเป็นภาษาของออนบรูคแล้วมันก็ มันก็ไม่หมูนะ ในการที่จะเข้าใจสิ่งที่ สิ่งที่สิ่งที่อัลบรูคเขาพูด นะครับคือไม่ได้ที่ผมพูดว่า ไม่รู้ฟังคนฟังจะเข้าใจไหมผมไม่ได้ดูถูกใครเลยนะแล้วผมก็ไม่ได้ ไม่ได้พูดในทำนองว่าผมเก่งแล้วคนอื่น ไม่เก่งอะไรเงี้ยแต่ผมพูดจาก fact ว่า เนี่ยภาษามันมันเข้าใจยาก เนี่ยมี neckline มีอะไรเงี้ย always in long เนี่ยเนี่ยภาษาเนี่ยพวกนี้เป็นภาษา Al Brooks หมดเลยนะครับซึ่งปกติ Al Brooks จะพูดเป็นภาษาอังกฤษนะครับ มี buyer มากกว่า seller มี neckline อยู่ตรงนี้มี tight trading range อะไรเงี้ยภาษาของเขาอะนะครับมันก็จะยากนะครับไม่ไม่ใช่เพราะว่า ไม่ใช่เพราะว่าท่าน ไม่ได้เรื่องหรือฟังไม่รู้เรื่องแต่เพราะมันเป็นมันเป็นเหมือนศัพท์เฉพาะแล้วก็ คนที่จะฟังได้มันต้อง มันต้องเรียนรู้ วิธีการ อ่านแบบของ Al Brooks นะถึงจะรู้เรื่องนะ อ่ะโอเคเดี๋ยวกลับมาที่ ที่ที่ชาร์ต กราฟ sixty minute chart หรือกราฟหนึ่งชั่วโมงนะครับ เอ่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ย สัปดาห์เนี้ยสัปดาห์ที่ผ่านมาเร็วๆเนี้ย มันก็เป็นไปอย่างที่เราคาดคือผมคาดว่ามันจะ sideway นะครับเพราะว่า มันเข้าไปชน resistance ที่สำคัญก็คือ ไอ้เส้น เอ่อ อี เอ็ม เอ ใน daily chart ที่เป็นเส้นสีม่วงเนี่ยนะ นะครับ อันนี้คือกราฟหนึ่งชั่วโมงนะครับ ไอ้เส้นเส้นไข่ปลาสีม่วงเนี่ยคือ อี เอ็ม เอ ของ daily chart ไอ้เส้นไข่ปลาสีแดงเนี่ยคือ อี เอ็ม เอ ของ weekly chart นะครับ อันเนี้ยมันมาชนที่เส้น resistance ตัวนี้ นะครับ โดยที่มันขึ้นมาเนี่ยมันไม่ได้ถึงกับ strong มาก แล้วมันก็ขึ้นมาโดยอาศัย เขาเรียกอะไรอะ weak buy setup ก็คือ buy ในวันศุกร์ที่สิบเก้าเนี่ย หลังจากนั้นวันจันทร์ในสัปดาห์ก่อนหน้าเนี่ยมัน break out ขึ้นมา เอ่อด้วยความที่มันเป็นอย่างนี้ทำให้ พวก bull เนี่ยก็ไม่ค่อยกล้านะมันพอมันมาชน resistance เนี่ยมันจะมีแรงขายแบบนี้แหละแต่ว่าแรงขายมันเห็นชัดเลยว่าแรงขายมันไม่ได้รุนแรงนะครับ แล้วก็มันมีความพยายามจะเบรกขึ้น นะครับโดยที่ มันมันขึ้นมาหนึ่ง leg หลังจากนั้นก็ pull back แล้วก็ เหมือนกับ พยายาม leg ที่หนึ่งอ่าอันนี้อันนี้คือ leg ที่หนึ่ง ไอ้เวชเนี่ยคือหนึ่งสองสามเนี่ยไอ้เส้นสีแดงเนี่ยนะ มันคือความพยายามที่ที่จะเกิด leg ที่สองของไอเนี่ยสมมติทั้งชุดเนี่ยคือ leg ที่หนึ่ง pull back แล้วก็ไอเนี้ยคือ leg ที่สอง leg ที่สองเนี่ยมันขึ้นไปไม่ไกล หลังจากนั้นมันก็ pull back ลงมาดูเหมือนมันจะ fail แล้วก็จะกลับตัวลงมาแต่อยู่มันก็ มันก็มัน fail เฉยๆอีก แล้วก็ขึ้นไปอีก leg หนึ่ง ไอชุดนี้แหละที่สำคัญคือ leg ที่สองที่ขึ้นไปเนี่ย คือหมายความว่าพูดแล้วงงปะวะ เออเรียกว่า leg ที่สามดีกว่า ไอไอไอหนึ่งสองสามตรงเนี้ยที่เส้นสีแดงเนี่ยคือ leg ที่สอง leg ที่สองเนี่ยมีความพยายามสามครั้ง หนึ่งสองสามอ่าอึดเหมือนคนจะขึ้นขึ้นจากบ่อเนี่ย หนึ่งสองสามเนี่ย fail แล้วก็โดนขายพัวลงมา ไอ้พัวลงมาเนี่ยดันกลายเป็นแค่ pullback นะแล้วก็รีบกลับขึ้นไป leg ที่สามอย่างรวดเร็ว นะไอ้ชุดเนี้ยยาก ไอ้ชุดเนี้ยคนจะซื้อเนี่ยยาก นะครับ เอ่อ พอพอมันขึ้นมาอย่างเงี้ยหนึ่งพูดง่ายๆก็คือ leg leg ที่สองมันมันมันถูกย่อยออกเป็นสอง leg ย่อยๆใช่ไหมเนี่ย คือทั้งหมดมันมีสามครั้งอ่ะ คืออันนี้เป็นหนึ่ง สามอันนี้เป็นสอง และอันนี้เป็นสาม เพราะฉะนั้นหรือจะพูดง่ายๆก็คือ อันนี้ก็คือหนึ่ง pullback สองทั้งหมดเนี่ยเป็น เป็นความพยายามสองครั้งในการ break high ของสัปดาห์ ที่แล้ว สัปดาห์ที่แล้วคือยี่สิบสี่ April ความพยายามครั้งแรก fail ความพยายามครั้งสองเนี่ยดี นะชุดนี้ที่ขึ้นมาดี โดยจะสังเกตว่ามันเบรกขึ้นไปเนี่ยถึง สี่จุดสี่ point นะครับ ไม่ว่าจะนับจากตรงนี้หรือจะนับจากตรงนี้ สี่จุดสอง point เนี่ย ก็ตามเนี่ย การเบรกแบบนี้เนี่ย การ break high ของ last week เนี่ย ไปได้ถึง สี่จุดสอง point เนี่ยค่ะที่ average bar เนี่ยใน daily chart อยู่ที่ สามจุดหนึ่ง point เนี่ยทำให้เรา ตีความได้ว่ามันมี buyer มากกว่า seller เหนือ high ของสัปดาห์ที่แล้ว จะสังเกตว่าพอหลังจากที่มันเป็น buy climax ในเช้าวันอังคารเนี่ยหลังจากนั้นมันก็ pull back ลงมาเลย คือมันถูกขายลงมา แต่ว่า เนื่องจากว่า bull scalper เนี่ยสามารถทำ scalp profit ได้ แปลว่ามันมี buyer มากกว่า seller เหนือ high ของสัปดาห์ที่แล้ว ทำให้ชุดนี้มันลงมาแล้วก็มีคนซื้อ ลงมามีคนซื้อ ลงมามีคนซื้อตลอด จะสังเกตว่ามีคนซื้อตลอด แต่ยังไงก็ตามเนี่ย เมื่อเราดูจากใน time frame สิบห้า นาที นะเราจะพบว่าไอ้ชุดที่ลงมาเนี่ย มัน tight เกินไป อันนี้คือ time frame สิบห้า นาทีแล้วนะครับ ชุดที่มันลงมาเนี่ยมัน tight ทำให้ ไอ้ชุดเนี้ย ที่ขึ้นมาเนี่ย แม้ว่า โอเคเรามองว่าชุดนี้มันก็เหมือนกัน มัน average bar มัน หนึ่งจุดแปด ใน time frame สิบห้า นาที ไอ้ตัวนี้เบรกก็ถึง หนึ่งจุดแปด พอดี ทำให้ เรามองว่ามันจะต้องมีอีก leg หนึ่งขึ้นไป แปลว่ามันน่าจะเป็น wedge แบบนี้ แปลว่าอาจจะขึ้นมาทดสอบ high ตัวนี้ high ของวันที่สามเนี่ยเราอาจจะ fail เราคาดว่าอย่างนั้นนะ เราคาดว่ามันจะ fail แล้วก็ตลาดเนี่ยจะลงไปอีก leg หนึ่งก่อน นะครับ การที่มันลงมาอีก leg หนึ่งอาจจะเบรกก็ได้นะ มันมีสองอย่าง คือมันมาทำ wedge ตรงนี้ ก็แปลว่า wedge มันจะเป็นแบบนี้ คือนี้ leg ที่หนึ่ง อันนี้ leg ที่สอง ทั้งหมดเนี่ยคือ leg ที่สอง แล้วก็อันเนี้ยลงมาอีกที พูดง่ายๆคือ pullback สอง leg หนึ่ง pullback สองนั่นเอง นะครับ pullback เนี้ยอาจจะ fail ที่ low ของตัวนี้ low ของวันที่สอง May maybe นะครับ มันมีได้ทั้ง fail กับ success นะ ถ้ามัน success ถ้ามัน success มันอาจจะเบรกลงไป ประมาณนี้ ถ้ามัน success ในการเบรก แต่ว่าแม้มันจะ success ในการเบรกเนี่ย แต่ผมก็มองว่ามันจะเป็น trap คือมันจะลงมาประมาณตรงนี้นะ แถวแถว bull channel ตัวนี้ก่อนที่มันจะขึ้นไปนะไอ้ bull channel ในวันจันทร์เนี่ย ช่วงท้ายตลาดวันจันทร์เนี่ย นะครับ มันจะกลับมาที่ range ตรงนี้นะครับ หรือถ้ามันไม่หยุดตรงนี้ มันก็จะลงมาถึงนี่ เอ่อผมไม่ได้บอกว่ามันจะเป๊ะๆนะครับ พูดง่ายๆเนี่ย มันจะลงมา โซนเนี้ย นะครับ ถ้ามัน successful breakout ลงมาเนี่ย แต่ว่า ผมคาดว่าที่มันลงมา มันจะเป็น bear trap แล้วตลาดเนี่ยจะกลับขึ้นใหม่ๆ นั่นแปลว่า เรามองว่าเหนือ high มี buyer มากกว่า seller พอมัน deep pullback ลงมา มันจะเป็นโอกาสของพวก bull ที่จะ trap พวก bear แล้วก็ bull จะ buy อีกครั้งหนึ่งนะครับ อันนี้ผมพูดจริงนะ แต่ว่า มันก็ไม่แน่นะ การที่เรา คือมันก็ต้องมองแบบนี้ไปก่อน มองว่ามันจะ sideway ต่อ เพราะว่าไอ้ leg ที่มันลงมาเนี่ย ชุดนี้นะ ชุดที่มันลงมาเป็น channel ตัวเนี้ย เนี่ยนะ ที่มันลงมาเป็น channel เนี่ย มันมัน tight มากไอ้ชุดเนี้ย เนี่ย มันเป็น channel เนี่ย มันมันลงมา tight มากทำให้มันน่าจะมีอีก leg หนึ่งลงมา แปลว่าไอเนี้ยก็คือแค่ pullback ไอไอชุดของวัน วันศุกร์ที่ผ่านมาน่าจะเป็นแค่ pullback แล้วตลาดน่าจะ น่าน่าจะลงไป leg หนึ่ง นะครับ แต่บางครั้งเนี่ย เนื่องจากว่า คุณเห็นไหมว่า ตอนที่มันขึ้นไปแล้วมัน มัน คือมันพอมัน break ไอ้ high ตรงเนี้ย ตรงนี้มันเป็น neckline ของไอ้ไอ้ทั้งหมดเนี่ยนะ พอมัน break ไอ้ neckline เนี่ยขึ้นไปสองทีเหมือนกันเนี่ย สอง leg เนี่ย มันขึ้นไปถึง หนึ่งจุดแปด point ใช่ป่ะ มันชัดว่า เนี่ย อย่างเงี้ย เวลามันลงมาเนี่ย เป็นผมผมก็ซื้อ นะครับ ผมก็จะดักซื้ออยู่ แล้วก็เนี่ยว่ามันขึ้นเนี่ยมันขึ้นไปชันมากเนี่ย เนี่ยอาการแบบเนี้ยมันไม่แปลกหรอกเนี่ยมันลงมาชันๆแต่ว่ามันก็น่าจะลงไปอีก leg นึงแต่มันไม่มีมันขึ้นเพราะฉะนั้นไอ้ชุดนี้เหมือนกัน มันอาจจะเบรกเลยก็ได้เนาะมันอาจจะมี gap up แล้วเบรกปุ๊บปุ๊บปุ๊บขึ้นไปในวันจันทร์เลยก็ได้ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกคือโอกาสที่จะมี upside breakout มันมีมากกว่าการจะมี downside breakout ณตอนนี้ นะครับ แต่ใน trading range เนี่ยอะไรๆมันก็ไม่แน่ เนาะ โดยเฉพาะ เอ่อ trading range tight trading range ที่มันเริ่มมาเป็นสัปดาห์แบบนี้โอกาสที่มันจะแกว่งขึ้น fail แกว่งลง fail อะไรอย่างเงี้ยมันมีโอกาสที่แต่ eventually แล้วเนี่ย breakout จริงๆจะเกิดขึ้น นะครับ breakout จริงๆจะเกิดขึ้นแล้วมันก็จะไปเท่าระยะ range ที่มันสร้างขึ้นโซนโซนนี้แล้วมันก็จะเบรกขึ้นหรือเบรกลงนี่แหละแต่โดยหลักการเนี่ย ตอนนี้ความพยายามในการเบรกขึ้นเนี่ย always in long ก็คือแปลว่าโอกาสที่มันจะเป็นตลาดเอ่อ long market เนี่ยเป็น bull market เนี่ยมันมีมากกว่า bear market ในระยะสั้น นะครับ งั้นอย่างที่บอก การที่มันแกว่งขึ้นแกว่งลงอะไรเงี้ยแกว่งขึ้นตรงนี้แล้วก็ fail แกว่งลงมาแล้วก็แกว่งกลับขึ้นมาใหม่ มันคือมันก็คือ sideway อีกสักพักหนึ่งนะครับเราคาดว่ามันน่าจะยังคง sideway อยู่อีกสักสักสองสามวันหลังจากนั้นจะมีความพยายามในการเบรกไม่ว่าจะเบรกขึ้นหรือเบรกลงอีกทีหนึ่งนะครับ เราคาดการณ์แบบนั้นนะซึ่งอาจจะไม่ได้เป็นไปตามคาดการณ์ก็ได้ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเอ่อ ก็เดี๋ยวเราต้องมาตามดูกันอย่างที่บอกนะครับแต่โดยภาพรวมเนี่ย ตลาดน่าจะยังมีทิศทางที่ยังขึ้นต่อไปแม้ว่าจะเกิด deep pullback ก็ตามทีตลาดก็น่าจะยังกลับขึ้นไปอีก นะครับ แน่นอนอย่างที่ผมบอกไปใน daily chart คือการที่มันเบรกขึ้นไปเลยโดยที่มันไม่มี deep pullback ย่อมดีสำหรับพวก bull มากกว่าแน่นอนนะครับ แน่นอนใช้คำว่าแน่นอนโดย pattern แล้วดีกว่าเพราะการการเป็น Spike and Bull Channel เนี่ย ก็คือไอ้ชุดนี้มันเป็น Spike เป็น Bull Spike แล้วทั้งชุดนี้เป็น Channel นะครับอย่างที่เราคุยกันเมื่อมันเป็น Spike and Bull Channel แล้วมีการเบรก Bull Channel นี้ขึ้นไปแสดงว่า Bull เนี่ย strong กว่า Bear นะแล้วมันไม่แปลกหรอถ้ามันเกิดขึ้นจริง นะมันเป็น Spike and Channel ใน strong bear แบบนี้ถ้าเรามองว่าไอ้ชุดนี้คือ strong bear ทำไมมันไม่มันไม่ลงมา ใช่ป่ะเพราะโดยปกติมันควรจะทำ higher low เบรกลงมาก่อน แล้วก็ fail แล้วก็เบรกขึ้นไปเดี๋ยวนี้มันเบรกขึ้นไปเลยเนี่ยมันแสดงให้เห็นว่า bear พวกนี้อาจจะ exit แล้ว bear ที่เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงกลางกลางเดือนเอพริลเนี่ย อาจจะ หวั่นวิตกอ่ะอย่างที่ผมบอกว่ามันมีโอกาสที่ตลาดมันจะเป็น expanding triangle ถ้าพวก bear วาง stop ไว้ตรงนี้นะครับ มีโอกาสที่จะโดนกิน stop เพราะฉะนั้น bear อาจจะ exit แล้วทำให้ตลาดเนี่ยมันเบรกขึ้นแทน อย่างโดยที่ไม่ sideway ต่อแล้วในสัปดาห์หน้าเลยก็ได้นะครับ นะครับเพราะฉะนั้นเนี่ย เออ อันเนี้ยมันเป็นเรื่องที่ ที่สำคัญ เนาะ คือไอ้เรื่องไอ้เรื่องมันมี buyer เหนือ high buyer มากกว่า seller หรือมี seller มากกว่า buyer เหนือ high หรือใต้ low ของอะไรบางอย่างเนี่ย ผมว่ามันมีแต่ Al Brooks เท่านั้นแหละที่พูด แต่ว่า อันนี้ผมก็เอามาเหมือนขยาย ความรู้ของ Al Brooks ให้มันให้มันเป็นในแง่ เป็นในแง่ practice หรือแป๊บหนึ่งนะครับ ฟ้าปิ่งฟ้าไลฟ์อยู่ เดี๋ยวป้าขอเวลาแป๊บหนึ่งป้าไลฟ์อยู่พอดีเลย เดี๋ยว ก็ประมาณสัก เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวใกล้เสร็จละเดี๋ยวเดี๋ยวสักห้านาทีนะครับ ลูกมาตามแล้ว นะเพราะผมก็เอามาขยายความรู้ของอัลบรูซ ว่าไอสิ่งที่ผมรู้มาเนี่ย นะเรื่องเอ่อ bull scalper หรือ bear scalper สามารถ take scalp profit สามารถทำ scalp profit ได้ ในเหนือ high หรือใต้ low อะไรบางอย่าง อันเนี้ยมันมีอัลบรูซคนเดียวที่พูดแล้วผมก็เอามาแผ่ขยายมาเป็นเชิงปฏิบัติ นะแล้วผมรับรองได้ว่าคุณจะไม่ได้ฟังเรื่องนี้จากในเว็บไซต์หรือใน YouTube ของใครอีกเลย เพราะว่าแม้กระทั่งเด็กกลุ่มของ Al Brooks เองเนี่ยเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่ ไม่ค่อยมีใครสนใจ แต่ผมอะ เทรดพวกกราฟหนึ่งนาทีนะครับผมพูดแล้วผมดูมาตลอดแล้วผมผมเข้าใจมาตลอดว่าเฮ้ยเรื่องนี้เรื่องจริงว่ะ psychology เนี่ยโคตรจริง เดี๋ยวคุณลองดูก็ได้ผมพูดจริงหรือเปล่าไอ้ไอ้การที่มันเบรกในวันอังคารที่ สามสิบเนี่ยมันมีผลแน่ๆนะครับแม้ว่ามันจะมันจะมี breakout ลงมาก็ตามนะครับคือแปลว่าเนี่ยมันมัน มันมองเป็นเวจถูกไหม เพราะจริงๆแล้วเนี่ย ในตลาดเนี่ย เขามองเป็นเวจ คือมันมันครบขั้นต่ำ wedge wedge เป็นอย่างนี้ wedge คืออย่างนี้ เดี๋ยวนะ ลองตัดให้มาก่อนเนี่ย wedge คือ อย่างที่ผมบอกอ่ะมันสาม leg หนึ่งนะครับแล้วก็อันเนี้ยไอไอสามอันเนี้ยเป็นสอง pullback แล้วอันเนี้ยเป็น leg ที่สามพูดง่ายคือมันเป็น wedge top นะครับ มันเลยมีการขาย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 ลงมา แล้วมันเป็นไปได้ที่อันนี้มันจะเป็น fail breakout เพราะมันเป็น bad follow through ใน sixty minute chart เนี่ยนะ เห็นป่ะ มันเบรกปุ๊บ ชั่วโมงถัดไปมันเป็น bear bar ปิดใกล้ลงมันเป็น bear เพราะฉะนั้น มันเป็น tight trading range เนี่ย มันก็จะถูก pull back กลับลงมาที่ range ของมัน ซึ่งมันเป็นเรื่องปกติมาก แต่ด้วยความที่มันมี breakout ที่ดีแบบนี้ ใน leg ที่สามเนี่ยทำให้เรามองว่าเฮ้ย ตลาดแม่ง ตลาดแม่งน่าจะขึ้นต่อว่ะ ตอนนี้ตลาดน่าจะเป็น always in long นะแม้ว่ามันจะมีเบรกลงก่อนก็ตามนะคือหมายว่าอันเนี้ยปึ๊บปึ๊บ break break ไอ้ low เนี้ย low ของวันวันที่สองเนี่ยลงมาปั๊บแล้วแม่งเบรกปุ๊บลงมาที่ผมบอกเมื่อกี้ มันก็ยังมันก็ยังมี buyer ดักอยู่ข้างล่างอยู่ดี นะ ถ้าคุณไม่เชื่อเนี่ยเดี๋ยวคุณลองดูแล้วกัน ผมพูดในเทอมของ probability นะแปลว่าผมพูดที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยผมมีโอกาสผิดเนี่ย สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ให้คุณลองดูได้ว่าผมมีโอกาสพูดถูกมากกว่าผิดนิดหน่อย นะครับ ก็แล้วแต่จะเชื่อนะแต่ผมอะใช้เทคนิคเนี้ยของ Al Brooks เป็นประจำแล้วผมก็เทรดได้กำไร ในในใน DAX เนี่ยอยู่บ่อยครั้งนะครับใน time frame หนึ่งนาทีซึ่งไม่มีใครเทรดเลย time frame หนึ่งนาทีของ DAX เนี่ยที่เป็นเอ่อดัชนีหุ้นของเยอรมันเนี่ยฟิวเจอร์ตัวเนี้ยซึ่ง แม่ง เลยผมเลยบอกว่า สบายสบายมากไม่ได้มีปัญหาอะไรเลยเดี๋ยวนี้นะครับ ก็อย่างที่ผมเคยบอกทุกคนว่าผมก็ผมก็แชร์ความรู้พวกนี้นะแล้วก็ เออ คือผมไม่ได้กำไรเลยจากจากการที่พูดให้ทุกคนฟังแต่มันก็เป็นการ train ตัวผมเองทุกวันทุกวัน คือพูดง่ายผมพูดจริงผมผมเทรดเก่งขึ้นทุกวันเนี่ยเพราะว่าผมทำซ้ำๆอย่างเงี้ยมาเป็นปีแล้ว นะครับผมก็พยายามสร้างสถิติในพอร์ตของตัวเองอยู่ตอนนี้แล้วก็เมื่อไหร่ก็ตามที่ผมถึงจุดที่สถิติเป็นที่น่าพอใจเนี่ยผมก็จะเริ่มขบวนการของการ สร้างเม็ดเงินจริงๆในชีวิตแล้ว นะครับตอนนี้ผมกำลังรอสถิติ confirm บางอย่างสถิติในตัวการเทรดของผมอยู่ ซึ่งผมยังไม่พอใจสถิตินั้นเท่าไหร่นะผมก็เลยยังไม่ได้เริ่ม เอาเงินก้อนใหญ่เข้าไปในตลาดเพื่อจะไปหาเงิน เป็นจริงเป็นจังนะก็พูดง่ายๆคือถ้าผมพร้อมผมก็อาจจะเอาเงินเข้ามาจำนวนมากเป็นทุนที่จะเทรดพวกฟิวเจอร์ตอนนี้ยังตอนนี้ยังเป็น baby อยู่ยังเป็นแบบ ฝึกฝึกเทรดอยู่นะครับแต่ว่า มันก็ดีนะผมก็ไม่เครียดเพราะว่าผมก็ไม่จำเป็นต้อง เอาเงินเยอะๆมาเสี่ยงในช่วงที่ผมยังไม่แน่ใจกับตัวเองมากนะนะครับเราก็ยังมีเวลานะครับ โอเคเนาะแต่ก็สิ่งที่ผมพูดเนี่ยผมอย่างที่บอกก็รับรองได้ว่าท่านจะไม่ได้ฟังจากที่ไหนนะครับก็ถือว่า ใครที่มาติดตาม YouTube ผมก็ถือว่าท่านก็ได้ฟังในสิ่งที่ น้อยคนนักที่จะรู้สิ่งนี้นะครับในตลาดพวกนี้นะครับ แต่ผมก็แปลกใจนะผมว่าพวกบอท บางกลุ่มเนี่ยมันรู้ ผมก็ไม่รู้มันรู้ได้ยังไงมันเหมือน เออมันรู้จริงคุณอย่างเนี้ย คุณเชื่อไหมว่า average bar เนี่ย หนึ่งจุดแปด บางคนอาจจะเถียงว่าเฮ้ยมัวเปล่า average bar แปลว่าอะไร average bar ก็คือมันมีบาร์ใหญ่บาร์เล็กอย่างนี้ใช่ไหมใน time frame สิบห้านาทีผมเอาความสูงของบาร์พวกนี้ มาเฉลี่ย สามพัน กว่าบาร์ อ่ะคุณไม่เชื่อผม export ข้อมูลจากใน Trading View เนี่ย แล้วผมก็ เอาไป เอาไปลง เดี๋ยวผมให้คุณดูก็ได้อะ เดี๋ยวเดี๋ยวหาว่าผม พูดจริง พูดไม่จริง เนี่ย เนี่ยสิบห้านาทีนะ สิบห้านาที leverage เนี่ย เดี๋ยวตอนนี้กำลังให้ลูกช่วยเขียน PyScript เพื่อทำให้มัน auto ในใน TradingView อยู่ ตอนนี้ยังทำแบบ manual เห็นไหม ผม export ข้อมูลมาเนี่ย เนี่ย สามพันกว่าบาร์นี่ดูเห็นไหม สามพันห้าร้อยยี่สิบเจ็ดบาร์เนี่ย แล้วมันเฉลี่ยออกมาได้ หนึ่งจุดแปด อันนี้ไม่ใช่เรื่อง อันนี้ไม่ใช่เรื่องเล่นๆนะ แล้วคุณว่ามันแปลกไหมทำไมมันถึงตัวเลขมัน หนึ่งจุดแปด พอดีเลย เออ แปลกมะ แล้วพอมันลงมาเนี่ย แล้วมันลงมัน pull back มันดูน่ากลัวนะเนี่ย สอง leg เนี่ยชันๆเลยหนึ่งสองเนี่ย นี่มันกลับขึ้นไปเห็นไหม เนี่ยดูมันกลับขึ้นไปดิโหมันขึ้นมานี่แบบ เฮ้ย มันไม่ มันเหมือนมันจะไม่ลงมันจะขึ้นต่อเนี่ย ในวันจันทร์เนี่ย นะแต่เราก็ยังต้องคาดว่ามันขึ้นไปแล้วมัน fail แล้วก็เดี๋ยวมันจะลงมาอีกทีนึงก่อน แต่อย่างที่บอกด้วย tight channel ไอ้ช่วงท้ายตลาดเนี่ย ช่วงบ่ายของวันศุกร์เนี่ยนะมันดีจนบางทีมันมันแม่งมันมันไม่ลงแล้วอะมันไม่ลงอีก leg เนี่ยมันเบรกขึ้นไปเลยเว้ย มันเบรกขึ้นมาถึง high นี้เลยเนี่ย เนี่ยขึ้นมาอีก leg นึง ปื๊ดซึ่งอันเนี้ยข้างบนเนี่ยเรายังไม่รู้ ถ้ามันเบรกขึ้นไปไกล นะพอสมควรมัน pull back ขึ้นต่อเลยนะครับ ก็แปลว่ามัน successful breakout เลยในวันจันทร์ก็ได้นะ คือผมอาจจะทายผิดเรื่อง sideway เนี่ย คือผมคิดว่าด้วยด้วยความที่มัน tight channel แบบเนี้ยมันอาจจะมันอาจจะอีก leg หนึ่งลงมา แต่มันก็มีหลายครั้งที่มันไม่ได้มีอีก leg หนึ่งลงมาแบบที่ผมบอก ก็มีนะครับ คือพูดง่ายๆคือผมมองว่าตลาดยังคงทิศทางขึ้น แต่มันจะแกว่งลงก่อนแกว่งขึ้นก่อน ไม่รู้ครับ อันนี้ไม่มีใครรู้ตลาด มันจะต้องดูอันล่าสุดเนี่ย อย่างเงี้ย ถ้าผมเห็นชุดล่าสุดแบบเนี้ย tight bull channel ชุดนี้นะ ในช่วงบ่ายของวันศุกร์ผมก็จะเริ่มรู้สึกว่า เชียร์เฮ้ยมันไม่ใช่แล้วว่ะ แม่งขึ้นไปเลยป่าวะ แม่งเบรกเลยก็ได้ เนาะ ใช่ป่ะเนี่ยอย่างเงี้ยเวลาผมไม่ได้ซื้อนะ ผมรออีก leg นึงเนี่ยบางทีผมก็จะพลาด เทรนขึ้นไปเลย เออเพราะว่าผมเห็นโอ้มันลงมาชันๆ ผมก็ไม่รีบซื้อ ผมก็รอให้มันแกว่ง อะไรอย่างเงี้ย ซึ่งอันเนี้ยทำให้บางทีก็ตกรถ ใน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 นี้นะ ใน time frame หนึ่งนาทีเนี่ย ผมชอบเทรดแบบเนี้ย นะ โอเคก็ประมาณนี้นะครับ ก็หวังว่า ใครที่ติดตามผมก็เป็นมิตรรักแฟนเพลงก็น่าจะได้ประโยชน์เนาะครึ่งชั่วโมงพอดีเอาแค่นี้แล้วกันเนาะเพราะเดี๋ยวผมต้องพูด เรื่อง Bitcoin แล้วก็ Gold อีก ก็คิดว่าจะทำไว้นะ เออก็น่าสนใจนะ Bitcoin มีเรื่องที่น่าฟังมากเลยเดี๋ยววันนี้มันมีจุดเปลี่ยนนะเมื่อวานนี้นะครับ Bitcoin เนี่ยผมจะบอกในในอีกคลิปหนึ่งแล้วกันนะครับ นะครับขอบคุณที่ติดตามนะครับสวัสดีครับ